ครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชม ท่านผู้ฟัง ที่น่า รักนับถือทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องหวยเด่นหนึ่งหกอีกแล้วนะ ซึ่งเป็นแนวทาง สิบหก พฤษภาคม โปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมรับฟังด้วย ท่านผู้ชมเราไปชมกันเลย ใบนี้ครับแนวทางเด่นบน แบบสี่ตัว แบบสี่ตัว ก็แบ่งปันสี่หก เจ็ดแปด สี่หกเจ็ดแปด แบ่งปันสี่ตัวให้พิจารณาท่านผู้ชม สี่หกเจ็ดแปดสี่ตัวอดีตผ่าน อดีตสรุปแล้วผ่านนะดั่งเม็ดทราย เจ้าของแนวทาง ที่แบ่งปัน ต่อไปครับผมใบนี้ โกยบ้านไร่ โกยบ้านไร่ ท่านก็แบ่งปันแนวทางบน ห้ากับเจ็ด จับคู่ห้าหนึ่งห้าหก ห้าเจ็ดห้าเก้า เจ็ดสองเจ็ดสี่เจ็ดหกเจ็ดเก้า เก้าห้าหนึ่งเก้าเจ็ดสี่ หนึ่งเจ็ดสี่ และก็ล่างเจ็ดกับสี่จับคู่ สองเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ด หกเจ็ดสองสี่สามสี่สามเจ็ด กวยบ้านไร่ เจ้าของแนวทางที่แบ่งปัน ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ครับนาคิโน แนวทางหลักร้อยนะ ก็ อดีตที่แล้วผ่านสาม ผ่านสาม เดี๋ยวท่านใหม่นี้ครับผมเบ่งปันอีกแล้วนะ เดี๋ยวท่านใหม่นี้เบ่งปันอีกแล้วเราไปชมกัน สามสี่ห้า หก แปดเก้าเจ็ด สามสี่ห้า หกแปดเก้าเจ็ด ก็ แบ่งปันเจ็ดตัวแนวทางหลักร้อย ต่อไปครับผมใบนี้ท่านผู้ชม บางกร่าง ใบนี้ก็เป็นอดีตที่แล้วนะท่านผู้ชม คู่ต๊ด สรุปแล้วผ่านแปดสาม สามแปดแปด ก็ผ่าน ผ่านคู่แปดสาม ซึ่งแนวทางใหม่นี้ครับผม แบ่งปัน หนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งสาม สี่ศูนย์ สี่สอง สี่สาม บางกร่าง บางกร่าง เจ้าของแนวทางที่ แบ่งปัน ต่อไปครับผม ใบนี้ครับแบ่งปันแนวทางล่าง เก้าศูนย์ เก้าเจ็ด เก้าศูนย์ เก้าเจ็ด และก็หกเจ็ดนะ เก้าศูนย์ เก้าเจ็ด หกเจ็ด ก็แบ่งปันให้พิจารณาอีกหนึ่งมุม ท่านผู้ชมท่านใดที่ได้เข้ามาแล้วอย่าลืมเป็นกำลัง เจอกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยก็เป็นแนวทางบนตรองท่านผู้ชม แนวทางที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่านนะ แนวทางใหม่นี้ครับโค้ดสองตัวสี่สอง สี่สาม สี่สี่ ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ เจ็ดสี่สอง เจ็ดสี่สาม เจ็ดสี่สี่ เจ็ดห้าสอง เจ็ดห้าสาม เจ็ดห้าสี่ หนึ่งสี่สอง หนึ่งสี่สี่ หนึ่งสี่สาม หนึ่งห้าสอง หนึ่งห้าสาม หนึ่งห้าสี่ ก็ขอบคุณมาก ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ครับสามตัวชุดเดียวสามศูนย์แปด สามศูนย์แปดนะอดีตที่แล้วหลุดไป เดี๋ยวท่านใหม่นี้ก็แบ่งปัน สามศูนย์แปด ก็ขอบคุณมากครับนะ ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยอันพล เบ่งปันตัวเดียว เบ่งปันตัวเดียวนะ เบ่งปันสองตัวเดียวนะอดีตที่ประพันธ์มาก็ผ่าน สิบหน่วยล่างเนาะ สิบหน่วยล่างตัวเดียว ท่านก็แบ่งปัน สองนะแบ่งปันสองตัวเดียว ต่อไปครับใบนี้วิ่ง ร้อยสิบหน่วยวิ่งร้อยสิบหน่วย แบ่งปันสามหก สามกับหกนะท่านผู้ชม สามหก ก็ อดีตที่แล้วแปดหนึ่ง เดี๋ยวท่านใหม่นี้ก็แบ่งปันสามหก แบ่งปัน สองตัวให้พิจารณาเป็นแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยท่านผู้ชม ใบนี้ก็แบ่งปันแนวทาง ชุมเพนะเจ็ดแปดเก้าศูนย์ แล้วก็เก้าศูนย์หนึ่งสองสาม สรุปแล้ว เจ็ดแปดเก้าศูนย์ เก้าศูนย์หนึ่งสองสาม ศูนย์เก้า ศูนย์ศูนย์ ศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์นะท่านผู้ชมนะ ศูนย์เก้ากับศูนย์นะเดี๋ยวทานสิบหน่วยล่าง ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ครับ แนวทางล่าง เด่นสามกับหนึ่ง จับคู่สามเจ็ดหนึ่งเจ็ด สามศูนย์หนึ่งศูนย์ สามเจ็ดหนึ่งเจ็ดสามศูนย์หนึ่งศูนย์นะ ต่อไปครับผมใบนี้ ลุงแป้น ลุงแป้น เบ่งปันเก้าหนึ่งเก้าห้า เก้าห้าแปดหนึ่งหกเก้าห้าสอง สามท้ายหนึ่งสามเก้าและก็เก้าสี่ศูนย์ท่านผู้ชม ลุงแป้นเจ้า เจ้าของแนวทางที่แบ่งปัน ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยท่านนี้ก็แบ่งปันแนวทาง เด่นบนนะ สองสาม เก้า สองสามเก้านะท่านผู้ชม สองสามเก้า แบ่งปันสามตัวให้พิจารณาเป็นแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ก็แบ่งปันสูตรสองตัวสิบหน่วยล่าง เก้าศูนย์ เก้าศูนย์ ศูนย์แปด เก้าแปด ศูนย์เจ็ด เก้าเจ็ด สามศูนย์ ศูนย์ศูนย์ สามแปด และก็สามเจ็ด ก็ขอบคุณจริงๆข้อมูล ต่อไปครับผมใบนี้ แบ่งปัน ท่านนี้ก็แบ่งปันตัวเดียวนะแบ่งปันตัวเดียว แบ่งปันตัวเดียวสิบล่าง แบ่งปันเจ็ดตัวเดียวนะ แบ่งปันเจ็ดตัวเดียว ในทันที่แล้วก็แบ่งปันศูนย์แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันเจ็ดตัวเดียวให้พิจารณา ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยดับสิบล่าง ดับสิบล่าง ก็มีหลุดมีผ่านนะ ก็แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันดับแปด ดับแปดตัวเดียวนะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมคลิปนี้เราเจอกันเพียงเท่านี้เราพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไป คลิปนี้ขอบคุณและก็ขอสวัสดีครับผม